มิตรภาพสวยงามนางเอกสาวโพสต์ส่งกำลังใจให้หนิงน้องณิริน หลายคนต่างส่งกำลังใจให้กับหนิงปณิตาหลังออกมาเปิดใจเรื่องความสัมพันธ์กับสามีจินจริน ซึ่งคนบันเทิงและแฟนคลับก็ต่างส่งกำลังใจให้สาวหนิงเช่นเดียวกับดาราสาวชื่อดัง จักกจั่นอคัมศิริสุวรรณสุขที่เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว แอทเจอัคแฮมสิริ โดยเป็นภาพสามคนมีน้องนิรินร่วมเฟรมด้วยระบุข้อความบอกว่าเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะรักค่ะ กอดแน่นๆทั้งคุณแม่และหลานแอดนิ่งพานีต้าแอดนิรินพานิริน ซึ่งสาวหนิงก็ได้คอมเมนต์อีโมจิหัวใจสีแดงรัวๆในขณะที่แฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้แม่หนิงจำนวนมาก